ไลฟ์สดอีกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ไฝทอง Channel ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขณะตอนนี้ในบ้านพักหมอลำเสียงวิหคกับเสียงดังมาลืมบึ้มบั้มคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง
รบกวนพญาสะพอนเพิ่นอีกแล้ว
เพราะว่า บ่เป็นหยังพ่อบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางบ้านพักของเฮากำลังปรับปรุงพื้น
ซ่อมแซมครับ
ปรับปรุงซ่อมแซม
น้ำท่วมน้ำท่วม
ระบบระบายน้ำของบ้านพักเพราะว่า ประสบสภาวะน้ำท่วมมานี่ 2-3 ปีต่อกันแล้วค่ะพี่น้อง พ่ออันนี้เฮ็ดอีหยังมันเนาะค่ะนี่
อ๋อน้ำมันขังครับน้ำขังมันนี่เพิ่นสิซอยคลองให้มันน้ำไปลงพุ่น
ให้ไปลงทางพุ่นเป็นบ่ค่ะ พ่ออย่าลืมทางหลังหนูนำแน่เด้อนี่
อยู่นี่ก็มีติ
นี่ล่ะมองขวมองท่วมนี่พ่อนี่
เอ้
เบิ่งนี่แม่นหมดเลยน้ำมันบ่ไหลไปพุ่น
ครับครับเป็นเอาลงพุ่นบัด
เออ มันเป็นอ่างตรงลงอยู่ตรงกลางแหมสร้างซุ้มเก่าเฮ็ดไว้มันสิเป็นเนี่ย ว่าแตะตกมาท่วมโลดแต่เอาก้อนอิฐบล็อกมาง่อยยางเอา
โอ้ยเนาะลาดปูในย่างดีแต่ว่าให้เป็นสายนี่ติ
นะครับพี่น้อง ตอนนี้สร้างกำลังทำงานนะคะ ดังมาเริ่มเบิ่มบ้ามอยู่ ขนาดเจาะท่อหม่องนี้ไว้ก็ยังบ่ระบายให้ เอาสิไปไสน่ะนะท่าน นี่ค่ะเสียน้ำไหลมาทางนี้ค่ะ ตอนนั้นแพ้เราสิไปหยังบุนี่พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังปรับปรุงนะคะแก้ไขนะคะปรับพื้นเพื่อให้ระบบน้ำไหลระบายได้สะดวกขึ้นนะคะเพราะว่า ฝนตกยามใดน้ำกระท่วมค่ะพี่น้อง น้ำท่วมแล้วก็ไหลไปในโดมนั่น ในโดมหม่องที่เราทำการแสดงไลฟ์สดนั่นค่ะพี่น้องถ้าน้ำไหลเข้าไปหลายก็ ย่านไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำกับไฟมันบ่ถือกันนะคะก็เลยมีปัญหาในการไลฟ์สด
โอ้ยผมบ่รับประกัน
สิไปไสก่อนนะนา สิไปหยังเกาะ
จะพาไปซัก
ไปซักไส
ร้านนี่ ร้านหน้าวัด
<laughs> ขอทายจักหน่อยนี่เอาตาหนาหน่อยๆเอาหนาหน่อยๆกัน <laughs> คือตื่นแต่เช้าทั้งเที่ย
บ่มีผ้าใส่
เออ
ผ้าไปซักนะญาติมันบ่แห้ง
พี่น้องกำนันแพรแฟนเพจค่ะเดี๋ยวนี้ผู้ติดตามแสนกว่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เออเพิ่นจะพาไปซักนี่รถส่วนตัวเพิ่น เบิ่งรถตู้เพิ่นนี่ค่ะทางหลังเป็นกำนันแพรแฟนเพจพี่น้องเบิ่งอันนี้รถนี่กำนันแพรร้อยเมียนี่ <laughs> โอ๊ย นี่ล่ะพาพี่น้องไปเบิ่งระบบระบายน้ำทางนี้เนาะค่ะเนาะ แม่พูนเอ้ยเขาเจ้าสามารถได้เฮ็ดคักได้เฮ็ดแหน่แท้ แม่มาลำธิดาพรได้บาง ไทยบ้านโยธาได้พุละเต็มตาพลอเพลอยู่ มีแต่เฮ็ดงามๆแม่บ่ได้ไปค่ะ นี่พี่น้องเส้น ใส่น้ำพ่อใส่น้ำไหลลงไปนี่มันบ่ขาดปัดนี้
อย่าทายแต่ไปเก็บเห็ดให้ยายอยู่เฮียนเบิ่งไหล
ติ
โอ้ยแม่ไผว่าบ่เจอแต่เฮ็ดหลายแต่บ่ว่า
<laughs> นี่ครับพี่น้องบัดนี้ใส่น้ำไหลลงไปนี่เลยค่ะ อุ้ยมีฮอดรถไอติมมาขาย มื้อนี้มีฮอดไอติมไอศครีมนะคะ พี่น้องรถบัส เฮาสิปีนี้เฮาสิมีรถบัสทั้งหมด4คันเด้อค่ะเด้อ เราจะมีรถบัสทั้งหมด4คันเราซื้อเองนะคะอันนี้ซื้อมาใหม่อีกคันหนึ่งแล้วค่ะคันสีแดงนี่ คันสีแดงเนี่ยซื้อมาใหม่นะคะกำนันแพร่เพิ่งไปเอาขึ้นมาเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้อง กำนันแพร่เพิ่งไปเอาขึ้นมาเมื่อวานนี้ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแม่พูนนะคะพี่น้องร้านก๋วยเตี๋ยวในบ้านพักหมอลำเสียงวิหคนะคะ ลูกๆได้อยู่ได้กินกันย้อนแม่พูนนี่แหละเส้นขามปีพนันละว่า บ่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องมีลูกชิ้นพร้อม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะคะแม่พูนนะคะมีทั้งเนื้อทั้งหมูนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นแม่พูนค่ะพี่น้องค่ะ ลูกชิ้นทอดน้ำจิ้มอร่อยมากนะคะ กำนันแพร่ว่าเส้นขามปีร้านนี้ว่าซั่นกำนันแพร่ว่า แม่บ่อื่นไปอีหลีติเจ้าอย่าลืมเอิ้นข่อยเด้อ ต้องคุมมันไว้ส่วนมันไว้ ให้กำนันแพ้พาไป
มัน
พี่น้อง
มันบ่ได้มันขาดรถก็มันอยากไป
มันไปครั้งล่าสุดนี่ล่ะมันบ่ได้ มันก็เลยบ่มันก็เศร้าออกเนาะตอนไปมื้อนั้นเนาะมันไหวเนาะ พี่น้องอย่าลืมติดตามแม่พูนแฟนเพจให้นำแม่เด้อค่ะ นี่เอาแม่พูนฝากช่องเลยค่ะ
ฝากบ่เป็น
ฝากบ่เป็นพะนะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ
บ่เป็นดอก
แม่พูนแฟนเพจนะคะพี่น้องอย่าลืมไปกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ แม่พูนแฟนเพจกำนันแพ้แฟนเพจ มื้อนี้อากาศร้อนอ้าวครับพี่น้องแดดเห็ดออกคักออกแนวอุ้ยผู้ใดไปเก็บก็ได้เต็มตาเต็มมอง นะคะ ตอนนี้บ้านพักเพิ่นก็กำลังซ่อมแซมระบบระบายน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง หน้าเวทีของเฮาค่ะ ว่าเป็นหยังน้ำมันจังอันไหลเข้าไปมันไหลเข้าไปหม่องใดสมมุติว่าน้ำมันเอ่ออยู่หม่องนี้เนาะค่ะมันก็ไหลเข้าไปหม่องนี้ไหลเข้าไปหม่องเฮา ไลฟ์สดนี่ค่ะตอนนี้ก็กำลังแก้ไขนะคะ กำลังแก้ไขให้ดีขึ้นให้น้ำไหลออกสะดวกสบายเนี่ยเพิ่นกำลังเฮ็ดท่อเฮ็ดร่องแล้วค่ะนี่พี่น้อง อุ้ยปูนกระรอกกระเดียก็สกัดออกได้เนาะ
นี่ก็เกิดขึ้นสมัครคนนะครับ
อันนี้สิเฮ็ดร่องหม่องนี้ให้น้ำไหลลงมานี่เลยติค่ะนี่
แม่นครับ อันนี้ผมไม่ล่างน้ำครับ
อันนี้เฮ็ดทางลิ้นนี่แม่นบ่
แม่นครับเป็นล่างน้ำ ทางลิ้น
อุ้ยทางลิ้นก็ทันได้พอปีได้เปลี่ยนเฮ็ดก็ได้
มันอยู่ตายปลาครับบัด
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
โอเค สร้างเพิ่นว่าบัดที่นี่ มั่นคงถาวรบักคักแล้วว่า
มันเป็นขั้นเรียน
จังได๋จังรับน้ำบ่ได้เนาะตานายเนาะ
มันนั่นมันยังไงครับมันไอ้ระบายหูเดียวครับมันเล่น บัดนี้เสียดไอ้ไปไหม้ มันไปอุ่นมันไปอันหูจริงครับ
เออ
อันหูแล้วมันแบบเต็มร่างเลยบัดนี้มันก็พังเลยเหรอครับ
เออบัดนี้เฮ็ดให้ดีๆเนี่ยเด้อค่ะสร้างเด้อ
มีหูระบายสองหูข้างนี้ข้างนั้น
จ้า
ระบายข้างเดียว
เนี่ยค่ะพี่น้องมื้อที่ฝนตกแห้งๆเนี่ยมันหลูลงมาเลยค่ะลงมานี่แล้วทีนี้พวกกล้องพวกอะไรมันก็อยู่ตรงนี้หมดเนี่ยวางอยู่ตรงเนี้ยกล้องน่ะ มันก็ท่วมบัดนี้ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟนำหมู่นี่เบิ่งดูสายไฟจังซี่แหมค่ะนี่ก็เป็นเวที ไลฟ์สด อันนี้จะเป็นฉากของ NY วันนี้เรามีไลฟ์สด NY นะคะ นี่ค่ะ บัดที่นี่ก็สิเซาท่วมบัดนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวยายไฟพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องที่เพิ่นขุดท่อนี่ไว้ก่อนนี่ เนี่ยน้ำไหลมากสิมาลงนี่ ระบายออกพี่ ระบายออกทางนี้ นี่ค่ะ ลงทงพอดี ค่อยๆแก้ไขเนาะค่ะพี่น้อง ค่อยๆแก้ไขไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวปีหน้าอีกปีไม่เกินปี2ปีเราก็จะมีโดมตรงนี้แล้วค่ะ คิดว่าอีกไม่เกินปี2ปีเราน่าจะมีโดมขนาดใหญ่ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องคันมีโดมนี่โอ้ยรถก็จะได้จอดในโฮมสิสำบายพี่น้อง อันนี้เฮาบ่ทันได้มีโดมคือหมู่ ก็เลยลำบากจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็สู้ๆค่ะศิลปินทุกคนพร้อมทั้งบอสผู้บริหารทุกคนเพิ่นก็สู้นะคะ สู้ไปด้วยกัน นะคะสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันของเรานะคะ คันเฮามีโดมอยู่หม้องนี้เฮาก็สิสำบายซ้อมเต้นก็ซ้อมในนี้ รถก็จอดในฮ่มได้สบายค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เฮายังบ่มีเนาะค่ะค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยๆก้าวไปทีละขั้นนะคะ มื้อนี้ท้องฟ้ามีขี้ฝ้าจักหน่อย มีเมฆเล็กน้อยฝนไม่ตกเมื่อวานนี้ก็บ่ตกค่ะเมื่อวานก็บ่ตก เนี่ยหม้องหน้าหอยายไฝนี่ก็ท่วมดีคือกันเด้นี่ว่ามันท่วมแต่หอแม่ตุ๊ดตู่เด้ อยู่นี่ก็ท่วมดีคือกันนะคะ โอเคค่ะช่วงนี้สร้างเพิ่นพักผ่อนกินข้าวกินน้ำอยู่ค่ะพี่น้องยายไฝขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ยายไฝพร้อมด้วยไฝทองแฟนเพจนะคะยายไฝสิรายงานข่าวความเคลื่อนไหวความคืบหน้าให้พี่น้องได้รับทราบไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณที่กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะบ๊ายบาย